สวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาศิลปะกับคุณครูอภิวัฒน์ใบบัว จากสัปดาห์ก่อนๆนี้นะครับ ที่เราได้เรียนเนื้อหาสาระกันไปอย่างเข้มข้นแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ คุณครูก็จะพาน้องๆนะครับ มาฝึกปฏิบัติในการวาดรูปและฝึกจินตนาการกันนะครับ โดย การฝึกในชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาฝึกวาดรูปจากตัวเลขอ่าซึ่งเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ซึ่งน้องๆก็เคยได้เรียนกันมาแล้วนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ซึ่งตัวเลขแต่ละตัวนั้นจะสามารถนำมาสร้างเป็นภาพวาดการ์ตูน หรือนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะได้อย่างไร ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เตรียมกระดาษดินสอ แล้วมาวาดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ
ครับตัวเลขแรกนะครับที่เราจะมาฝึกวาดกันนะครับ นั่นก็คือเริ่มจากเลขศูนย์นะครับอ่าอันดับแรกน้องๆวาดเลขศูนย์ลงไปเลยครับ วาดเลขศูนย์ลักษณะของเลขศูนย์ก็จะเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ วงรีนะ วงกลมกลมรีรีหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับคุณครูก็จะวาดเลขศูนย์อีกหนึ่งตัวซ้อนไปด้านหลัง เอ๊ะมันคือสัตว์ชนิดไหนกันนะ นะ ต่อไป วาดเส้นโค้งครับนักเรียน วาดเส้นโค้งยื่นออกไปทางด้านซ้าย โอ้ จากนั้นคุณครูก็จะเติม จุดลงไปครับ เราเคยเรียนเรื่องจุดกันมาแล้วนะครับน้องๆ คุณครูจะเติมเติมจุดลงไป เสร็จแล้ว วาดปากให้นิดนึงนะครับ วาดปากนิดนึงอ่าน้องๆลองเดาดูสิครับ พอจะมองออกหรือยังว่ามันคืออะไร ต่อไปคุณครูก็จะวาดลำตัว เป็นลักษณะของวงรี เอ๊ะ เริ่มมองออกแล้วนะครับ อ่าน้องๆหลายคนก็พอจะเดาออกแล้วนะครับ สัตว์ที่เราจะวาดจากเลขศูนย์ในวันนี้ก็คือปลานั่นเอง ลักษณะของปลา มี หัวมีลำตัว ต่อไป ปลาก็ต้องมีหางใช่ไหมครับ วาดหางลงไปเลยครับน้องๆ หางก็จะเป็นลักษณะของ คล้ายๆกับตัว M อ่า คล้ายๆกับตัว M ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เพิ่มขีดเข้าไปหน่อย นี่เพื่อความสวยงามนะครับ มีครีบด้านบน อ่ามีครีบด้านบนนะครับเติมขีดลงไป ครีบด้านล่างเติมขีดลงไป อ่าจากนั้น ก็ต้องมีครีบด้านข้างด้วยนะครับ เติมขีดเช่นเคย อ่าและลักษณะเด่นของปลาอีกลักษณะหนึ่งก็คือ ลักษณะของเกล็ดน้องๆวาดเส้นหยักลงไปเลยครับอ่าวาดเส้นหยักลงไป ให้กระจายกระจายทั่วตัวปลานะครับมันก็จะเป็นลักษณะของ เกล็ดปลาขึ้นมานี่เสร็จเรียบร้อยน้องๆก็สามารถใช้สีในการระบายตกแต่งหรือน้องๆอาจจะวาด ให้เป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆเพิ่มขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนหินสาหร่ายฟองน้ำต่างๆนะครับ อ่าโอเคครับนักเรียนต่อไป ถัดจากเลขศูนย์นะครับถัดจากเลขศูนย์ไปก็จะเป็นเลขหนึ่งครับน้องๆนักเรียนวาดเลขหนึ่งลงไปนะครับเป็นเลขหนึ่งฮินดูอาราบิกนะครับวาดเลขหนึ่งลงไป จากนั้นนะครับคุณครูก็จะวาดในลักษณะของคล้ายๆกับสระอานะครับเป็นเส้นโค้ง เส้นโค้งโค้งลงมาคล้ายๆกับสระอาในภาษาไทยนะครับ เมื่อสักครู่เราได้เลขหนึ่งตรงนี้นะครับได้เลขหนึ่งเสร็จแล้วคุณครูก็วาดเส้นโค้งออกมา ตามทันไหมเอ่ยเอ๊ะดูซิ มันจะเป็นสัตว์ชนิดไหนกันแน่นะครับ อ้าวต่อไปนักเรียนนักเรียนรู้จักหยดน้ำใช่ไหมครับ รู้จักหยดน้ำนะครับคุณครูก็จะวาดลักษณะคล้ายๆกับหยดน้ำนะครับแต่เป็นแนวนอนนะครับอ่าลักษณะ หยดน้ำแนวนอน อ่ามีหยักนิดนึงนะครับ มีหยักนิดนึงเอ๊ะ เริ่มมองออกแล้วนะครับเริ่มมองออกแล้ว จากนั้นคุณครูก็ใส่ลักษณะ หยดน้ำเข้าไปด้านในอีกหยดหนึ่งนะครับ เอ๊ะ น้องๆหลายคนอาจจะมองออกแล้วนะครับว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับสัตว์ชนิดนี้ก็คือ ห่านนะครับหรือว่าหงส์ก็ได้นะครับลักษณะของปีกนักเรียนก็ต้องวาด เส้นหยักเพิ่มเข้าไปเป็นลักษณะของเส้นขนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือดวงตาคุณครูก็จะวาดจุดลงไปนะฮะ วาดจุดลงไปมีขนตาเพื่อเพิ่มความสวยงามเสร็จแล้วก็มีปากนะครับ นี่ เป็นยังไงครับน้องๆสวยงามเลยทีเดียวนะครับน้องๆอาจจะมีการตกแต่งโดยเพิ่มเส้นโค้งนะครับให้เป็นลักษณะของ กำลังว่ายอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ตัวเลขต่อมาก็คือ ตัวเลขสองนั่นเองนะครับ น้องๆรู้จักเลขสองกันแล้ว น้องๆวาดเลขสองลงไปเลย เลขสองก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ๊ะ น้องๆลองสังเกตดูสิครับว่าเลขสองนี้จะเป็นส่วนใดของสัตว์ชนิดใดกันแน่นะ คุณครูยังไม่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะมาวาดสัตว์อะไรจากเลขสองนะครับ ต่อมาน้องๆนักเรียนวาดวงกลมเล็กๆครับ อ่า แต่อันนี้คุณครูจะใบ้ให้นะครับว่าเป็นลักษณะของดวงตานะครับ วาดเลข อ่า วงกลมลงไปนะครับ ใส่จุดลงไปให้เป็นลักษณะของดวงตา เอ๊ะ พอจะมองออกหรือยังนะ ต่อไปนะครับ วาดเส้นโค้ง อ่า วาดเส้นโค้งลักษณะนี้นะครับน้องๆ อ่า คุณครูเลื่อนให้ดูนะครับ วาดเส้นโค้งลงมา เอ๊ะ มันเป็นปากหรือเปล่า ตรงเลขสองเป็นปากหรือเปล่านะครับ วาด วกกลับมาครับ อ่า วกกลับมา มีหยักนิดนึงนะครับ อ่า หยักนิดนึง ปุ๊บ ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็วาดเส้นเชื่อมขึ้นไปหาเลขสองตรงนี้ อ้าว จิ้งจกหรือเปล่าครับน้องๆ อ่า สัตว์ที่เราจะมาวาดจากเลขสองวันนี้นะครับ ก็คือจระเข้นั่นเอง แต่ตอนนี้ยังไม่เหมือนจระเข้นะครับน้องๆ เราก็เพิ่มเติมรายละเอียดของจระเข้ลงไปนะครับ เติมเส้นจมูกนะครับ เติมหยักบริเวณด้านหลังนะครับ ของเจ้าจระเข้น้อยของเรานะครับ ถ้าน้องๆสังเกตจระเข้นะครับ ก็จะมีลักษณะแผ่นหลังที่เป็นยังไงครับ อ่า เป็นหยักเป็นหนามขึ้นมานะครับ นี่ น้องๆสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะครับ เพิ่มฟันเข้าไปนะครับ เพิ่มความน่ารักของจระเข้ของเรา ทีนี้เลขสองของเราก็กลายเป็นจระเข้แสนน่ารักเรียบร้อย อ้าว ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเลขอะไรเอ่ย ถัดจากเลขสองก็ต้องเป็นเลขสามนะครับ อ่า น้องๆวาดเลขสามลงไปนะครับ อ่า เลขสามนะครับ เอ๊ะ น้องๆลองสังเกตดูสิครับว่าลักษณะของเลขสามนี้ น่าจะเป็นส่วนประกอบของสัตว์ชนิดใดได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามาลองวาดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ แล้วเราลองดูว่าตอนสุดท้ายแล้วเลขสามนี้จะกลายเป็นสัตว์ชนิดไหน อ่า เมื่อเราได้เลขสามแล้วนะครับ ให้น้องๆนะครับ วาดเป็นลักษณะของวงรีนะครับ อ่า มาเชื่อมกับเลขสามตรงนี้นะครับ อ่า วาดเป็นลักษณะของวงรี นี่ จากนั้นนะครับวาดเลขสามนะครับแต่คราวนี้ให้น้องๆวาดเลขสามแบบกลับด้านนะครับเหมือนกับการส่องกระจกนะครับ ไว้อีกด้านหนึ่งของวงรีตรงนี้นะครับ นี่พอจะมองออกแล้วนะครับ รูปภาพที่เราจะนำมาวาดนะครับจากเลขสามในวันนี้ก็คือรูปผีเสื้อตัวน้อยนั่นเองตอนนี้ก็ยังไม่เหมือนผีเสื้อเท่าไหร่ใช่ไหมครับน้องๆเราก็ต้องมีการเพิ่มรายละเอียดของผีเสื้อลงไป ใส่ลักษณะของเส้นนะครับ ผีเสื้อนะครับที่สำคัญก็ต้องมีหนวดที่ม้วน สวยงามนะครับน้องๆนักเรียนอาจจะตกแต่งนะครับด้วยการ เพิ่มลวดลายลงไปบริเวณปีกนะครับแล้วระบายสีให้สวยงามเห็นไหมครับ จากเลขสามของเราตอนแรกก็จะกลายเป็น ผีเสื้อที่สวยงามขึ้นมาได้นั่นเอง ตัวเลขต่อไปนะครับที่เราจะนำมาวาดเป็นสัตว์นะครับนั่นก็คือตัวเลขสี่นั่นเองซึ่งตัวเลขสี่นี้นะครับก็จะมีระดับความยากที่เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับให้น้องๆค่อยๆวาดแล้วก็ทำตามคุณครูไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ อ่า เริ่มจากการวาดเลขสี่ลงไปครับน้องๆอ่าไม่ต้องวาดใหญ่มากนะครับวาดเล็กๆ คุณครูจะบอกก่อนเลยนะครับว่าสัตว์ชนิดนี้ที่เรากำลังจะวาดก็คือไก่นั่นเองน้องๆก็พอจะเดาออกนะครับว่าตัวเลขสี่บริเวณแหลมๆตรงนี้ก็คือบริเวณของจะงอยปากของไก่นั่นเองเสร็จแล้วคุณครูก็จะวาด หัวของไก่นะครับอ่าลักษณะโค้งลงมาแบบนี้คล้ายๆกับเลขสองเมื่อกี้เลยนะครับ ไก่ให้น้องๆสังเกตไก่ตัวผู้นะครับมันจะมีบริเวณคางของไก่ตรงนี้อ่า ก็เป็น เส้นข้างล่างของเลขสี่ตัวนี้นะครับน้องๆวาดลงไปนะครับ อ่าวาดคอไก่ยาวลงมา จากนั้นลำตัวครับลำตัววาดคล้ายๆกับหยดน้ำแบบแนวนอนที่เราได้เคยวาดไปเมื่อเลขสองเมื่อสักครู่นะครับ วาดหยดน้ำลงไป เหมือนไก่ขึ้นมาแล้วครับลักษณะสำคัญของไก่ตัวผู้นั่นก็คือ หงอนนั่นเองเติมหงอนลงไปเลยใส่หงอนลงไปเลยครับน้องๆ เมื่อเราได้เคล้าโครงของไก่เรียบร้อยเราก็จะเติมรายละเอียดต่างๆลงไปนะครับใส่ดวงตา ไก่ของเราจะมีความน่ารักมากขึ้นนะครับถ้าน้องๆวาดดวงตาของไก่นั้น ให้มีลักษณะกลมแล้วก็มีความใหญ่นะครับมันจะทำให้ไก่ของเรามีความน่ารักยิ่งขึ้นนะครับ มีปีกนะครับปีกวาดโค้งแล้วก็หยักหยักหยักตามคุณครูโค้งหยักหยักหยักนะครับได้ปีกแล้ว ต่อไปหางครับน้องๆหางเราก็จะวาดคล้ายๆกับหยดน้ำ จากหยดเล็กไปหยดใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้น นี่เป็นหางไก่ เพิ่มรายละเอียดของหางลงไปในส่วนนี้น้องๆอาจจะ เพิ่มสีสันนะครับในส่วนของขั้นตอนของการระบายสีตกแต่งได้นะครับ วาดขานะครับขาเล็กๆก็จะทำให้ไก่ของเรามีความสวยงามมากขึ้น เรียบร้อยครับเป็นยังไงครับน้องๆตามทันไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้าไม่ทันยังไงน้องๆสามารถกลับมาดูคลิปนี้ได้ ซ้ำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับน้องๆเลขถัดมานะครับ ก็คือตัวเลขที่ถัดจากเลขสี่ก็คือเลขห้านั่นเองนะครับซึ่งคุณครูคิดว่าอาจจะนำมาให้น้องๆฝึกนะครับเป็นตัวเลขสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับอ้าว สัตว์ชนิดต่อไปนะครับที่เราจะมาวาดจากเลขห้านี้คุณครูเชื่อว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่ เป็นที่ชื่นชอบของน้องๆผู้ชายหลายๆคนนะครับนั่นก็คือก็อดซิลล่าอ่า น้องๆคนไหนชอบก็อดซิลล่าบ้างเอ่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดก็อดซิลล่าจากตัวเลขห้ากันนะครับอันดับแรกนะครับนักเรียนก็ต้องวาดเลขห้าลงไปนะครับขั้นตอนการเขียนเลขห้านะครับ นะเราได้เรียนกันไปแล้วนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับลากลงมาโค้งและขั้นตอนสุดท้ายก็คือขีดเส้นนอนด้านบนนะครับ นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของปากก็อดซิลล่า ต่อไปนะครับวาดลักษณะของหัวและลำตัวโค้งลงมาครับน้องๆโค้งลงมา โค้งลงมางอนขึ้นไปเป็นหางนิดนึงจิ๊ด นี่เอ๊ะทำไมก็อดซิลล่ามันตัวเล็กจังเลยใช่ไหมครับอ้าววาดลักษณะของปากโค้งลงมา วาดลำตัวนะครับวาดลำตัว มีขานะครับหนึ่งข้าง ขาสองข้าง นี่เราก็ได้รูปร่างของก็อดซิลล่าขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดต่างๆลงไปนะครับใส่แขนเล็กๆนะครับเพื่อเพิ่มความน่ารักตะมุตะมินะ อ่าใส่แขนลงไปอ่าเป็นก็อดซิลล่าเด็กๆน่ารักนะครับดวงตาเพื่อเพิ่มความดุร้ายนะครับคุณครูก็จะใส่เส้นเฉียงขึ้นไปนะครับ อ่าใช้เส้นครึ่งวงกลมนะครับ ในการ สร้างดวงตา ที่มีความโหดร้ายแต่ก็ยังดูมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับ อ่าก็อดซิลล่าก็ต้องมีแผงหลังด้วยครับน้องๆวาดลงไป นี่ก็เป็นก็อดซิลล่าน้อยของเรา น้องๆอาจจะตกแต่งด้วยการเพิ่มนะครับ เพิ่มไฟเข้าไปใช่ไหมครับก็อดซิลล่าพ่นไฟ ก็น้องๆก็สามารถระบายสีหรือว่าวาดองค์ประกอบอื่นๆตกแต่งเข้าไปในก็อดซิลล่าของเราได้นะครับ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราได้วาดรูปจากตัวเลขนะครับ ไปทั้งหมด หก ตัวนั่นก็คือตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขห้านะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามกันนะครับว่าตั้งแต่ตัวเลขที่หก ถึงตัวเลขที่เก้านั้นจะสามารถจินตนาการหรือสามารถเอามาออกแบบเป็นรูปอะไรได้บ้าง ให้น้องๆติดตามได้ในชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจฝึกไปพร้อมๆกับครูเป็นอย่างมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้คุณครูต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ